ก่อนอื่นเลยกล่าวสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ไผ่ทรีพ้อยต์หน้าช่องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แนวทางหน้าช่องบาส NBA เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าหลุดไปสองเข้าหนึ่งแต่ตัวที่เข้ามันเป็นตัวเน้นตัวเต็งตัว วี ไอ พี ภายในครอบครัวของไผ่ทรีพ้อยต์นั่นคือทางด้าน Golden State Warrior โดนนำไปก่อน สิบสี่ ต่อคะแนนนะครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมารูปเกมในช่วง quarter แรกครับ ใครดูก็ต้องบอกว่าเหมือนจะไม่รอด เกมป้องกันเกม rebound ของ Warrior เองทำได้ไม่ดีเอาซะเลย ก่อนที่จะค่อยๆ ขยับแต้มทำแต้ม quarter สอง สาม และ สี่ แล้วก็สามารถเข้าป้ายเข้าเส้นชัยเก็บอ่าเก็บเกมนี้ไปได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกด้วยละกัน และในครอบครัวครับ เมื่อเช้าที่ผ่านมาก็ยังมีชุดสเต็ปอาจจะดูรับประทานกันแบบไม่ค่อยอิ่มนัก เพราะว่ามันยกไปหนึ่งคู่นั่นคือทางด้านบอสตันเซลติกให้ over score สอง สาม สาม ก็ต้องขอบคุณช่วงท้ายเกมครับที่ตีฟาวกันทำให้แต้มเนี่ยมันมาจบที่ สอง สาม สาม ได้ และอีก สองคู่ที่ให้ไปนะครับเป็นบาสรองอย่างฟินิกซ์ซันขาดบุ๊กเกอร์ไปก็ไม่ใช่ปัญหาครับ แพ้ไปแค่ สาม คะแนนครับดีทอยสามารถพลิกนรกกลับมาเอาชนะได้ และอีกหนึ่งคู่ครับออโดเมจิกก็สบายๆครับ เอาชนะเมมฟิสกริซลี่ไปได้ ก็สดชื่นไปครับแหมสเต็ปเข้าไปอีกหนึ่ง วี ไอ พี เข้าอีกหนึ่งนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่ต้องการแนวทางบาสเพิ่มเติมง่ายๆเลยครับ ทางเข้าจะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ เน้นย้ำอีกครั้งนึงนะครับ ทางเข้าจะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ไผ่ทรีพ้อยต์คนนี้ก็จะลงลิงก์ลงข้อความไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไม่อยากพลาดแนวทางบาสดีๆในแต่ละวันลองเปิดใจเข้ามาสำหรับเช้าวันนี้ครับก็มีบาส NBA ทั้งหมด หก คู่ สาม คู่เหมือนเคยครับที่ไผ่ทรีพ้อยต์จะหยิบยกมาฝากกันทางด้านหน้าช่องในวันนี้ จะเป็น สาม คู่ไหนจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับ คู่แรกนะครับ มากันที่สนามเกนบิดฟินเฮาส์รังเหย้าของอินเดียนาเพเซอร์วันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้านนิวออร์ลีนพิลิแกนก็บอกว่าเพเซอร์ครับผลงานเริ่มกระเตื้องขึ้นมาครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะแพ้ไปก็ตาม แต่ก่อนหน้านี้ครับพวกเขาสามารถเก็บชัยได้ทั้ง สาม เกมนะครับ ส่วนทางด้านนิวออร์ลีนพิลิแกนเองนะครับ ห้า เกมหลังสุดแพ้ไป สาม ชนะ สอง วันนี้นะครับความได้เปรียบอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านต่อที่ สาม คะแนน สามจุดห้า เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ครับปาสคาลเซียแคมจะนำทัพเพเซอร์เก็บชัยชนะในบ้านให้กับแฟนๆได้อย่างแน่นอนครับ จัดไปที่ทางด้านอินเดียนาเพเซอร์ต่อคู่ที่สองครับ เป็นทางด้านซาคราเมนโตคิงที่ชนะมาแล้ว สาม เกมติดต่อกันนะครับแหมไม่รู้ว่าไปทำอะไรมานะครับ ผลงานเข้าขั้นยอดเยี่ยมเลยนะครับ วันนี้ต้องเจอกับทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดที่ฤดูกาลนี้แทงทีมแบบเต็มตัวอย่างแน่นอนครับ สร้างทีมใหม่โดยมีทางด้านเทยังเป็นศูนย์กลางนะครับ เจ็ด แต้ม เจ็ดจุดห้า ที่คิงตั้งมาในวันนี้โคตรจะใสโคตรจะชัวร์ครับ ให้จัดไปที่ด้านซาคราเมนโตคิงกำลังอยู่ในช่วง top form เชื่อว่าวันนี้ผ่านได้อย่างแน่นอน และปิดฉากปิดท้ายที่ทางด้านโตโรนโตแรปเตอร์ครับวันนี้เจอกับด้าน แอล เอ Clippers ทีมคนแก่ที่นัดล่าสุดก็ทำให้ เอฟ ซี เกือบหัวใจวายนะครับ กว่าเอากว่าจะเอาชนะวิสาดได้นะครับในช่วงท้ายเกมจริงๆเลย วันนี้ต้องมาเจอกับ Raptors ครับ ผลงานก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ Raptors ชนะ สาม จาก ห้า เกมส่วนทางด้าน Clippers ชนะมาแล้ว สี่ เกมติดต่อกัน วันนี้ครับ แหมโคตรสูสีเลยนะครับ ทางด้าน Clippers เองเนี่ยดูดีกว่าในเรื่องราวของตัวผู้เล่น แต่ด้วยอายุอานามเนี่ยถือว่าก็ถือว่ามากนะครับสำหรับทางด้านค่าเฉลี่ยของอายุของทางด้าน แอล เอ Clippers แต่วันนี้ครับผมก็ยังมั่นใจครับ สอง แต้มเองที่เปิดมาก็วัดใจกันไป ทางด้าน แอล เอ Clippers ครับจะเอาชนะเป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกันได้ มาครับบาส NBA สาม คู่ในเช้านี้ คู่แรกนะครับให้ต่อ Sacramento Kings น่าจะ รักษาโมเมนตัมชนะต่อเนื่องได้ คู่ที่ สอง ครับให้ต่อ Pacers สาม แต้ม คิดว่าทำได้ครับ แล้วคู่สุดท้ายครับ ฟูซีจัดๆเลย ให้ต่อที่ด้าน แอล เอ Clippers น่าจะบุกมาทุบไดโนเสาร์ได้ใครที่ตามผมในวันนี้ขอให้โชคดีกับสามคู่ที่ผมเลือกให้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ